ภาพล่าสุดน้องลียา ทายาทคนเดียว เป๊ก ธัญญ่า โตเป็นสาวแล้ว สูงขายาวมาก หลายคนคงทราบกันดีว่าธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูล ได้แต่งงานกับเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล ลูกชายของสมใจนึก กับนุชนาถ เองตระกูล ทั้งสองได้แต่งงานเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปี 2548 ที่โบสถ์อัสสัมชัญบางรัก โดยธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูล และเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล มีลูกสาวหนึ่งคน ชื่อเด็กหญิงลลียา เองตระกูล หรือน้องลียา วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดน้องลียา ทายาทคนเดียวของเป๊ก ธัญญ่า โตเป็นสาวแล้วสูงขายาวมากๆ ซึ่งน้องลียาก็ได้เผยภาพล่าสุดท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า น่ารักมากๆเลยค่ะ สวยมากเลย โตเป็นสาวแล้วสวยมาก งานนี้น้องลียาจะโตเป็นสาวสวยขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ